สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับเล็กๆจะบอกครับ เรามีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ใช่ไหมครับ เรามีพระอยู่บนชั้นพระก็ดี เรามีชั้นพระอยู่บนหิ้งก็ดี ดีทั้งนั้นเลยครับ เรามีพระเราต้องหันพระไปทางหน้าบ้านเราเสมอนะครับ เพราะเวลาเราไปทำธุระอะไร เราออกไปแล้วก็ออกทางหน้าบ้านใช่ไหมครับ ตอนเรากลับเราก็ต้องกลับทางหน้าบ้านใช่ไหมครับ ท่านพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ ท่านจะเป็นคนคัดกรองว่ามีสิ่งอะไรไม่ดีตามเรามาไหม ท่านจะดูให้เราครับ อย่างบ้านเรา หันทางทิศตะวันตก เราก็ต้องหันหน้าพระไปทางทิศตะวันตก อย่างหน้าบ้านเราหันทิศตะวันออกเราก็ต้องหันหน้าท่านไปทางทิศตะวันออกครับ ครับ เราต้องหันหน้าท่านออกทางหน้าบ้านเสมอนะครับ ผมก็มีเคล็ดลับมาบอกท่านผู้ชมครับ ผู้ใหญ่คนโตๆเขาพูดมาครับ ว่าท่านเขาดูแลเขาปกป้องเรา เวลาเราออกไปทำงาน เวลาเรากลับมาจากทำงาน ท่านจะเป็นคนดูแลเราครับ อันไหนที่ไม่ดีก็จะเข้าบ้านเราไม่ได้ครับ เราต้องหันหน้าท่านทางทิศหน้าบ้านตลอดนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม ให้ช่องพิชัยมงคลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอีกต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ